มาถึงนะคะนี่ Royal Enfield ค่ะ เดี๋ยวมาคุยกับพี่เอ็ดดี้ดีกว่า สวัสดีค่ะพี่เอ็ดดี้
สวัสดีครับ
นะเห็นบอกว่าสองคันนี้นี่คือเป็นเปิดตัวใหม่หรือเปล่าคะฮิมาลายัน
ใช่ครับปีนี้เราเอาHimalayan 450เปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ
ค่ะ
ครับก็อันนี้ก็เป็น generation ที่ 2 แล้ว
อ๋อ
จากตัว Himalayan 411 ตรงนู้น
อ๋อเขามี 411 และอันนี้นี่
นะครับ เป็น 450 เป็น Gen 2 ของเราใช่ครับ
450 เป็นตัวล่าสุดเลย
ตัวล่าสุดเลยครับ
พี่ปกติรถคันใหญ่อย่างนี้เนี่ยสุกัสตัวเล็กอะ
80 ความสูงเบาะ82 เซนได้ไหมครับ พอได้มั้ง อาจจะขยับนิดนึงแล้วก็ขาเดียวได้อยู่
งั้นหนูขึ้นได้ไหม
เชิญครับเรียนเชิญเลยครับ
โอเค เรามีการ
เหยียบตัวนี้ก็ได้ครับ
ล็อกเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ Center Stand อยู่
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะ อันนี้จะเป็นคันใหญ่ที่สุกัสบอกว่ายังไม่เคยขึ้นมาก่อนเลย นี่นะ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับเอาเดี๋ยวคอยรับเดี๋ยวคอยรับ
โอเค <laughs> พี่ต้องบอกว่ามันไม่เป็นไร พี่จะมาคอยรับหนูนี่คันนี้
ทดลองก็คืออาจจะเอาขาแตะเหยียบเบรกไว้แล้วก็ขยับตูดมาด้านซ้ายหน่อยดูที่ว่าขาแตะพื้นได้ไหมด้านซ้ายไม่เดี๋ยวว่าขยับตูดมาด้านซ้ายของเบาะ
อย่างนี้เหรอคะ
ครับแล้วขาเอาขาลงมาแตะพื้น
อ๋อ
แต่นี้มันอยู่ center stand มันก็จะสูงกว่าปกติประมาณจะนิ้วครึ่งก็น่าจะพอได้อยู่ครับ
มันจะสูงหน่อย อ๋อพอไหว พอไหวเพราะว่าถ้าเกิดว่าขับจริงๆ
พอไหวพอไหว
อาจจะเอียงมานิดนึงอะไรเงี้ย เพราะว่าใช้เวลาจอด
เวลาจอดใช่
เพราะว่า
ใช่
เป็นผู้หญิงขาสั้น
อ๋อใช่
ค่ะถ้าเกิดว่าพูดถึงรุ่นฮิมาลายันนะคะพี่เอ็ดดี้จริงๆบอกว่ารุ่นนี้แบบ คือมันมีความพิเศษมากกว่าปกติรุ่นอื่นยังไงพี่
จริงๆแล้วมันเป็น segment adventure tourer ของเรา ก็คือสำหรับเดินทางระยะไกลหน่อยนะครับ
อืม
อยากสังเกตคันนี้มันจะมีปี๊บ top box ติดตั้งมาด้วย
อ่า
ก็คือเหมาะกับนักเดินทาง 200-300 กิโลเมตรนั่นนะครับก็ขี่ได้สบาย เพราะว่าถังน้ำมันนี่ 17 ลิตร ก็
17 ลิตรนี่
ขี่ได้ประมาณ 300-400 โลขั้นต่ำก่อนที่จะต้องจอดเติมใช่ครับ
300-400 โลเลยเหรอคะ โอ
เพราะรถมันร้ถสูบเดียวมันก็ไม่กินน้ำมันอยู่แล้ว
ค่ะแล้ว300-400
ครับ
โล โอ้โห ขับได้เนี่ยเทียบเท่ากับใกล้ๆกับรถเก๋งเลยนะ
ใช่ แต่ส่วนมากก็น่าจะแนะนำให้ผู้ขับขี่จอดทุกๆประมาณ2 ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับมันงั้นมันจะเหนื่อยใช่
ใช่เป็นธรรมดา เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขับรถยนต์นะเราก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะก็ต้องมีการแวะปั๊มแวะอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
เป็นเรื่องปกติค่ะ แล้วเขาสามารถขับได้เร็วหรือว่าแบบว่า คือระยะทางเนี่ย
ความเร็วสูงสุดยังไม่เคยทดสอบครับ
ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่คะ
เพราะว่ามาใหม่ๆเลยยังเลยครับ <laughs>
ตัวพี่เอ็ดดี้อ่ะ ตัวพี่เอ็ดดี้อ่ะเอาเป็นว่าเคยขับเร็วสุดเท่าไหร่
รถมอเตอร์ไซค์เหรอ ก็มีสองกันครับ <laughs>
พี
แต่มันอารมณ์ชั่ววูบ <laughs>
่ อารมณ์ชั่ววูบเนาะส่วนใหญ่เนี่ยคือคุณผู้ชายเขาจะชอบขับรถ จักรยานยนต์
ครับ
เพื่อบอกว่าบางคนก็บอกอุ๊ยขับแล้วบอกว่ามันคลายเครียด ใช่ไหม มันคลายเครียดไหมพี่
อาจจะคลายเครียดในมุมที่ว่าเราต้องตั้งใจกับมันมาก สมองมันก็จะคิดอย่างเดียวว่า
เปลี่ยนโฟกัส จะไปแล้ว
ไปข้างหน้าใช่ครับแต่ถ้าขับรถมันก็จะคิดนู่นคิดนี่เหม่อมันก็อาจจะเครียดกว่าเดิมก็ได้เนาะ
นะ อ๋อ อ่ะเอาเป็นว่าต้องขับขี่ปลอดภัยก่อนแล้วกันเนาะ
<chuckles> ครับใช่
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่ามีแฟนๆรายการเนี่ยเขาอยากจะ มาทดลองขับได้ไหมคะ
ยังครับพอดีเราเป็นแค่เปิดสินค้าใหม่ยังไม่ได้ทดสอบยังไม่ได้เปิดราคาอาจจะอีกประมาณสักเดือนหนึ่งเดือน2เดือนถึงจะได้
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวให้รู้ราคาก่อนให้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแบบ
ครับ
official ก่อน
ครับ
เนาะเดี๋ยวจะมีการให้บอกว่าทดสอบ
เอามาเป็นน้ำจิ้มให้กับลูกค้าดูในงานก่อน
แสดงว่าเอามาอวดก่อนใช้คำนี้คือขออวด
ใช่มา ของดีก็ต้องมีอวดหน่อย <laughs>
อวดอย่างนี้นะคะถ้าสนใจอยากจะมาเห็นบอกว่าคันจริงๆเลยนะก็มาได้เลยค่ะที่บูธ Enfield นะคะอยู่ที่
Challenger 1ครับ
Challenger 1 นะคะเสา
โซนมอเตอร์ไซค์ครับ
โอเคโซนมอเตอร์ไซค์นะคะเสาเบอร์8ขอบคุณพี่เอ็ดดี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับยินดีครับ <chuckles>